เอาแล้วเนาะ
กินได้ทุกข้าว
อืมโหเจ็ดบาทได้หลายอยู่นะท่านผู้ชมคุณ
คุ้มมากเลย
เออ
หวานน่าจะอร่อยมาก
อันนี้เพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้อันนะเนาะเพิ่นบ่ได้จ้างเนาะทองดำไปเห็นอะไรทองดำอยากแหละ สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอยู่ตามเคยเนาะมื้อนี้ทองดำมากินข้าวกับทองดำเนาะทองดำสิมารีวิว
นะครับ
อันนี้น้ำแจ่วแจ่วอัน นี่เนาะจะแล้วแจ่วอย่างก็รุ่งเจริญทองดำซื้อมาจาก เซเว่นเนาะอันนี้เออน้ำพริกเซเว่น ทองดำไปเห็นว่าเออมันแบบว่าอันอย่างก็ขนาดมันกระทัดรัดดีเนาะแล้วก็ ราคาก็บ่แพงเนาะอันละเจ็ดบาท มาซีมกำกันเลยเนาะอันนี้ที่เป็น
นี่ค่ะ
ปลาดุกฟูเนาะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเอ้ย นะครับ
ลองซีมเบิ่งมาทุกอันเลยเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นยังไงปลาดุกฟู
พร้อมไก่ทอด
แล้วก็อันนี้แมงดา น้ำพริกแมงดา
อืม ผมกินข้าวเหนียวแต่ข้าวไม่เหนียวเลย
<laughs> น้ำพริกแมงดาแล้วก็อันนี้ น้ำพริกกุ้งสวรรค์
กุ้งสวรรค์
เออ
คือสวรรค์น่าจะอร่อยมาก
อันนี้เพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้อันนะเนาะเพิ่นบ่ได้จ้างเนาะทองดำไปเห็นอะไรทองดำอยากแหละเออว่ามันราคามันก็บ่แพงก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง อันนี้น้ำพริกปลาย่าง ว่าสิแซ่บคือเขาเฮ็ดเองบ่เนาะก็มีสี่รสชาติเนาะผักทองดำก็สิมีหลายๆอย่างเนาะมีผักลวกผักดิบมีผักเกษตรนำเนาะแล้วก็อันนี้ผักอัน ชายา แล้วก็ยอดมะบวบมะน้ำมะแตง แล้วก็มีอัน อันนี้ผักชะอมเนาะหรือบ้านเอาเฮาเอิ้นผักขะ ของเราบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยมื้อนี้ <laughs> มาชิมเนาะทองดำซีซิมอันนี้ กุ้งสวรรค์ก่อนเนาะ เอาใส่อย่างซี่เลยบ่ได้เอาใส่ถ้วยเนาะ อืม
แค่ได้กินก็อยากกินละ
อันนี้รสชาตินะมันไม่เผ็ดหรอก
หืม
อันนี้มันไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อืมอันนี้ปลาดุกฟูเนาะ ปลาดุกฟูชิมดิ
ที่ทำมันอ่ะ
อืม
อร่อยใช่ไหม
มันกินยากเดี๋ยวเอาใส่ถ้วยเทใส่ถ้วยดีกว่า
<laughs> ไปมามามาเทใส่ถ้วยแล้ว
มันหยิบยากนะเทใส่อันใหญ่หน่อยนึง โหเจ็ดบาทได้หลายอยู่นะท่านผู้ชมคุณ
คุ้มมากเลย
เออ ดูนะ เนี่ย
อันนี้มัน
กระปุกละเจ็ดบาทมันจะกรัมอ่ะ ยี่สิบกรัมยี่สิบกรัมได้เยอะอยู่นะ
เมนูที่ทำไปแล้วอร่อยแน่นอน
นี่ปลาย่างเนาะปลาย่าง
<laughs> เหมือนก้อนเลย
กินปลาย่างอันนี้ชิมปลาย่างเนาะ ปลาหมึกกลาง ก็อร่อยอยู่อันนี้แมงดา
หาซื้อได้ตามเซเว่น
อืมทำชื่อเป็นอะไรเจ็ดบาท อันนี้ ปลาดุกฟู อืม
ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนกินมั่ว
ไม่มั่วเอออันนี้ อันนี้ไม่ใช่ปลาดุกฟูอันนี้แมงดา ปลาดุกฟูอันนี้กุ้งสวรรค์
<laughs>
อันนี้ปลา
ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนหยิบกินก่อน <laughs> เผ็ดหรือไม่เผ็ดกินก่อน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอันเลยไม่เผ็ดเลยเนาะ
แต่ว่าก็มีเมล็ดพริกอยู่นิดนึง แมงดา
มีเมล็ดแต่ว่า
แต่ว่า
มันไม่เผ็ด
ไม่เลอะไม่มีพริกเลยไม่มีรสชาติพริกเลย ไม่มีรสชาติพริกเลยนะแม่
ถือว่าใช้ได้เนาะอร่อยอยู่ แมงดาก็อร่อย กินกับข้าวข้าวเจ้าอร่อยกับข้าวเจ้าเลยเนาะ
เจ๊ กินได้ทุกข้าว
อืม แมงดา
ใครที่น้ำลายไหลอย่าดูคลิปนี้
<laughs>
แต่บอกว่าเผ็ดเจียวดิ ถ้าบอกว่าเผ็ดแม่ซูดเอาซูดเอา
ไม่เผ็ดอันนี้ก็ไม่เผ็ด
แม่
ปลาย่างไม่เผ็ด
แม่คือซูดซูด อืม
ไก่ทอด
เป็น อาหารบ้านๆ จบ หนูว่าถ้าคนที่กำลังหิวอยู่แล้วมาดูคลิปเนี้ย ไปเซเว่นแน่นอน
<laughs> มาไปซื้อเหรอ
อืม หวานมาก มึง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 แบบ
อร่อยไม่เผ็ด แมงดาอร่อยเนาะ
กุ้งสวรรค์ก็อร่อย
แมงดาปลาย่างอร่อย
หาซื้อ หาซื้อในกรุงเทพยากนะ
ไม่ต้องมีทุกเซเว่น
หนูว่ามันเป็นอาหารอีสานแต่ว่าไปขายที่กรุงเทพ อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน อ่า
อะไรอร่อยเหมือนเดิม
ไก่ อืม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วกดที่ปุ่มตัวไอมุมขวาบนได้เลย
ข้าวติดตาม อันนี้ผักไตจา ลวกแล้วก็หวานหวาน นั่นหมูบวบทองดำยิ่งเด็ดยิ่งยิ่งงามเนาะ
จ๊ะเอ๋ ไป
สำหรับทองดำเนาะถ้ากินกับแบบว่ากินกับข้าวเหนียวกินแล้ว ตัว ตัวน้ำพริกกันปลาย่างเนี่ยสีสีแซ่บก่อนเนาะ ส่วนอันถ้ากินกับข้าวเจ้าก็แมงดาแล้วก็ แมงดาแล้วก็ ปลาดุกฟูเนาะ ส่วนกุ้งสวรรค์นี้ทองดำว่ามันมันหวานไป ปลาย่างอร่อยเนาะ ผักก็อร่อย ผักก็ เด็ดแล้วเอามาลวกเลยเนาะ ผักกระเฉดงามงาม กินกับข้าวปุ้นเนาะ เจ้าเนี่ยเซเว่นมีหลายหลาย แซ่บหลายนั้น กินหมดเลยเนาะ น้ำพริกปลาย่าง เจ้าเนี่ยเซเว่นอ่ะมันมีหลายยี่ห้อเนาะ แต่ว่าอันนี้คือแบบว่ามันมันถูกสุดนะมันเป็นสินค้า สินค้าโอท็อป เมื่อหน้าทองดำสีลองซื้ออืม อย่างก็มันมีอัน มี น้ำพริกมีน้ำเจน้ำจิ้มน้ำจิ้มอัน คอหมูย่างที่นำนะเนี่ยมีน้ำจิ้มแจ่วนะคอหมูย่าง เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้าสิลอง ย่างคอหมูแล้วลองไปซื้ออันนั้นมาซีมเบิ่งเนาะว่ามันรสชาติสิเป็นยังไง น้ำจิ้มคอหมูย่างอันละเก้าบาทเนาะ อันนี้เจ็ดบาท เจ็ดบาทคุ้มสุดนะ ออกแบบมาแบบกระทัดรัดมินิสิกินกินคาบเดียวให้หมดเลยเนาะ ปลาย่างก็แซ่บแมงดาก็แซ่บ แต่สำหรับผู้ใดที่ สำหรับผู้ใดที่มักแบบว่า ออกหวานหวานก็เป็นตัวนี้เลยเนาะเป็นอัน กุ้งสวรรค์ เป็นน้ำจิ้มกุ้งสวรรค์ แต่ทองดำบ่มัก บ่มักเจียวหวานไปไหน ทองดำว่า ตัวปลาย่างกับอัน ปลาย่างกับแมงดาแซ่บสุด ปลาดุกฟูก็แซ่บเนาะ ผักลวกแล้วกินให้หมดเลย ท่านผู้ชมสำหรับเนาะสำหรับผู้ใดที่มักกินแจ่วเนาะก็อย่าลืมไปเนาะไปหาซื้อมาลองกินเบิ่งเนาะสำหรับทองดำว่ามันก็ก็แซ่บก่อนผ่านดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย